お前はもう死んでいる。
กราบสวัสดีชาวเกม LINE Rangers ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม CJ Games วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ในการตีผู้พิทักษ์นะครับ เราจะใช้เป็นทีมสะท้อน damage นะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็ดูแล้วนำไปใช้ได้นะครับ เทพเจ้าซูสนะครับ เป็น buff สะท้อน damage นะครับ ที่เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สองทีมสองเราก็จะใช้เป็นลูเดียสนะครับลูเดียสก็ buff สะท้อน damage ด้วยนะครับสะท้อน damage ที่เข้ามา ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวอื่นเราก็ใช้เป็นตัวธรรมดาก็ได้ครับ ตัวอะไรก็ได้แบบที่มันปล่อยเร็วๆนะครับ ปล่อยตัวแบบ เร็วครับ เราก็ไปดูกันใน guild raid ว่าจะเป็นยังไงครับ เราก็จะไปตีตัวพิโก้เวลสี่สิบสองครับ ว่าเราจะตีเข้าหรือเปล่าครับ แล้วก็เอาทีมสะท้อน damage ไปเลยครับ สำหรับใครที่รู้แล้วครับก็กดข้ามคลิปผมไปได้เลยนะครับสำหรับใครยังไม่รู้ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เราก็ไปตีกันเลยครับผม เราก็ auto ไปเลยครับ แค่กดเปลี่ยนเปลี่ยนกดเปลี่ยนใช่ครับ เวลาผู้พิทักษ์โจมตีแล้วครับ ถ้าถูก buff สะท้อน damage กลับไปมันผู้พิทักษ์น่าจะตายเลยนะครับ ก็กดปล่อยตัวไปเลยครับ บางทีก็เข้านะครับ แล้วแต่ดวง บางทีผู้พิทักษ์ตีอย่างนี้ครับ โอ้โห ตีทีเดียวเข้านะครับ เรียบร้อยครับผม ใช้เวลาตีไป นานเหมือนกันนะครับ แต่ก็เข้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็ตีต่อครับ แล้วก็กด auto เลยครับ เราก็รอให้ผู้พิทักษ์ใช้ skill นะครับ ถ้าโดนเราเราก็ตายนะครับ เราแบบ ตัวฟรีเราไม่ต้องใส่เกียร์ก็ได้ครับ เพราะให้มันเข้าให้มันเข้า skill ได้ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ ถ้าผู้พิทักษ์โจมตีเข้าตัวที่เรา buff สะท้อน damage ก็จะตายเลยนะครับ เราก็จะได้เกียร์มาครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ตีครับผม ตีครั้งเดียวก็ตายนะครับ สำหรับ ไอ ดี ใหม่นะครับ ที่ใครแบบยังยังไม่รู้เทคนิคนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เทคนิคเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตีผู้พิทักษ์ครับเวลสูงๆเราก็จะตีได้สบายนะครับสำหรับกิลที่ผมอยู่ก็ เป็นกิลแบบธรรมดานะครับสำหรับแบบใครที่แบบ เวลค่อยสูงเดี๋ยวเขาว่าโปรนะ <laughs> มันแบบมันโกงมากครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Activate radio contact with the outside.